อีสองมัดเนาะอ้าวลองซิมองว่างันชิมพีกีโน่โอ้ไข่เป็ดมาหนีิหรือไข่ห่านไข่ห่านเนาะโอ้ยลืมไปว่าไข่เป็ดไข่ห่านเนาะสบายดีเนาะมีตอนเสาเข้าบังเลี่ยห้องกระถ่ายและเสาตอนเสาตัวอาเซีระมาณสองวัด ใสาหงเสาทอง่ทยบงบังเสาเนียฮยันเหมือดเลใส่โดใส่โดบงเสาเนี่เขาใส่เด้วเนาะแฟนเขาใส่โอเคเขา่ายเขาใส่พี่น้องเอซีเขาเบิเนาะเพราะว่าเขาใส่แวแต่เสามืดเหมือดดีใส่ไปหามงคลเนาะว่านีนมันก็มือดนะมันเพาว่ามีสองมัดเนาะ ใช่ไหที่พุ่ขบังเนาะสี่ไร่องค์เนาะขบังไร่องค์โบคืออยู่บ้านเฮาเนาะเพราาะว่เป็นวัดแต่ละบ้านนี่ก็เป็นเป็นไร้วัดเนาะขบาอาจารย์เป็นก็ออกมาใช่บามออกมาบินบาทเนาะหน้าหลายองค์ว่าวัดมีไรอยู่ดี้นับเนี่ยเขายังนับว่าท่านไหนว่าจะมี่ยักษ์วัดแต่แต่รูมเบิร์ตอยู่ภายในตัวเนี่ย อยู่นี่มีจกวัดรวมเลยสิบไปวัดโอ้สี่สิบหาวัดเนาะกว่าวัดนึงประมาณสิไปอห่สิบไปก็องค์เนี่ยวัดก้าไปองค์ร้ายนะสี่สิบไปก็วัดเนาะบางทีใส่ใส่จุหจนสวยเนาะขบามมีหลายวัด นอน,น,น,นว่าส่วนนี้นะักท่องเทียเท่ยวต่างประเทศกับท่านเขามาเนาะบอท่านเขามาหัวโควิดเข้ามา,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 าไมไหไดนี่เดียนักท่องเที่ยวภายในห้ามดีแหละ อยู่นี่มันก็เป็นอันนั้นเนาะตลาดกลางคืนน้ำอะไรก็ตลาดเสาจะเป็นขายผักขายอย่างนนานเนาะตลาดกลางคืนจะเป็นขายเครื่องเสื้อผ้าเนี่เครื่องประดับแล้วก็ยังในหลายอย่างเนะาะจะสินค้าของฝาของต่อนี่แหละนี่แม่นตลาดเสาเขาจะยัยงให้เบิร์กเนาะตลาดเสาวา่าเป็นนี่ยังไงยังไงเนาะ ชาวเนไ<ำ>อ้นี่ช่้นึกกะน้กป้วยเนาะแล้วก็ุดินแล้วพักมีสีซอกเงี่ยแล้ก็ทานไข่น้อไข่เริ่กมะไข่จืดเนาะลามลามันออบอกเผาเงีครับหน่อยขนาดหน่อยนีโน้นิหนอยป่าลำคลองเนาะนี คือปานังปานังปนังงาซื้อปปราคบปลาคบขาขายปานังปีนกระแทบก้อยกันเออปีนแสบปนพิกินูนี่นี่นะพิกินูนี่กินูแห่นเลยซิมแม่เราให้ซิมพีหน่วยนึงซิมพี่โลหน่วยหนึ่งายซิมคนละหน่วยโลใ่น่คนลน่วยโล

มันยังมาไีนวะมาแข็งหรอมาแข็งตัวมันขึ้ๆในนอนเนี่ยเป็นมัดเลยแหมตัวมันขึ้นๆท่ันิ้ว้ายว่่แมนนี่ไงเนาะมีแตวมาบักใม่ปูปีโอ้โหขนาดน้องป ตัวใหญ่ขนาดพ้วยกลุ่มเขาสอนตัวใหญ่ขนาดอ๋อใหญ่เลยตัวใหญ่ตัวใหญ่เกุ้งเต้นกุ้งเต้นว้ายเมืนงงูเนาะนี่เมืองกุ้งแดนเนี่ยห็นละกุ้งแดนเจ้าขึ้นมาเลยกุ้งแดูเฮ้ยก็ข้าวซิมหาพัน เข้าไปเสาค่ะนำนึ่งกับค่ะแสนหนึ่งเปิดปูนอเองโอ้ไครเป็ดบอกขนหน่วยใหญ่อ่เป็ดหน่วยใหญ่หน่วยนี่โอ้ไครเป็ดมาเนี่ยหรือใครหานไครหานเนาะโอ้ลืมไปว่าไครเป็ดไครหานเนาะของดีลกบารีตัวนหนึ่งนี้แม่ปู พูได <in> <in> ้เขาม่แม่เขารู้เขารู้หมัดกันนะปนาท่านี่้ของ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 ะรเลเงานศิลปาเมืองอาร์ตมีปลาดำคลองกันน้อยวาย่นี่คือมีดคลอง้กันกอยู่จามาสากของปลาสงเน่มนี่นอเาเลอม่งนัปลางามเน โอ้ยป้าป้าป้ายังประโจกเนาะเผิดสมตัวนายเนาะประโจกประโจเนาะคนขึ้นมองเห็นไหมเนาะเป็นหัวโซฟาเน้ะเนาะเท่าเขียวง่อเนาะ มีเนอเหเอี่ข้ามเอาาเห็ดลาคือเขากินอยู่เห็นทีเจมเนี่ยต uh ัวถัาคือสลายเนี่นที่สาหายน้องเนี่ยครับฮเนมาี่นี่มีบริเวณแม่งวันกระตออกมนเพึิงล้ะตอง พึ่งน okay. ้าตอมตอมดอกแค่มีแมงวันเลยนะมีแต่เผตอมดิมงวันไม่มีแต่เผตอมเมาในซอยนี่นะนอกซอยหาหายซอยยในซอยแลยางตาดกลางขึ้นกับ่อตลาดเ้าเนาะตมมีอยู่ในซอยตักันดีนตู้นี้นะไม่สังฆะหอกเอ ไม่ข้ามบ่ข้ามไม่สข้ามอยู่หลวงหัวบางนี่แหละสข้ามสข้ามหลวงหัวบางนี่แหละตุนีแส็บกว่ามาแค่งอ,อย่แกงใส่น,น,น,นี่เป็ดถึงฮึดเนาะแส็บกว่าม,มาแข่งเข้าม,มาส่วนตัวเป็นมากรตุนีอะกินอ๋อ,อเขาขอ๋อแต่ยเขากันฝันฝันฝัน,นใส่ครับอ๋อกขาอ้อ,อ,อมนเนาะแส็บเสบตัวน,นี้อ๋อ ซางสิเนาะซางสิกินเนาะมากินใหม่กับอันนี้เนาะหักแซ่บยอมหาว่ามันแซ่บมันฮึดเป็เ็ดเอากินนก็กิน่ออกมาแข้เนาะเฮากินสน่แซ่บแซ่บอีียอมากินแซ่บอยู่แม่นาเาใส่มาแจนเฮาใส่เท่า่ห่แม่นเาปเนาะปีปเนาะ ตะีเนาะยงมนี่สอไม่หอมเป็นหอมนใส่ไงแล้วหอมมีดี่พ่จะสดิเอ้าหอเอาอามาหอมหอมใส่ค่ถ้าใครอยางดิไม่นึ่งเท่าไรเนี่ยไมแล้ไม่หนึงสองพันาไหม่นึงเอาสองไม้ด้ยก็สามันใบีัหาถ้ามันบอกถ้ามันแม่อหาพัดหรืวเอาพู้ดีเลยทำอหารัดตัวห่นๆจะพูดบุน ตัวพ <ôi> ู้ท่านซุปพี่ตัวผูตัวฉีข่าแสมนะทานหอมมันหอมด้านดิบพี่มีอยู่ไข่เจียวเลยไข่เจียวอ๋่อดีตไทยไปต่อกับผูเที่วเห็น่อยิ้นอูยินตัวน้อยเนาะบมกไงชมอยู่ห่าวหใกไงพออยู่จับมันซักเนาะปกติตัวเนว้ เขาปีเขาปีเนาะเขาจีไ้านเขาอื่นเขาจีเขาจีชีไทยกินแล้วเป็นยังไงแสบเนี้ยเนี้ยวเียเนี้ยเเขาปั่นให้มันเนี้ยเนียกินอีกที่กินอีกทีกินอีกอนนะครับไม่เนต้อเห็นเส้นโค้เนี้ยเขาจีเนาะ เนียนเนียน่นเนียวหะนะเขาเนียนขานเนียนขามันเนียนียวันต่างจากปัดเขาแบบเขาเป็นปัดเลยของเขาปัดปัดบบไ้่หม้อหน่อยมาน้อยมหน่อยมาน้อยมาน้อยมน้อย มอน่อยตักเซ่เขาอื่นมาน่อยเนอิ่นด้มาน่อยมาหน่อยก็มาจับหมอน่อยส่วนบอโอ้ิันมาน่อยเยเอาังงงยังคดีนะมาหน่อยมันสีต่างกันอันนี้เขายังซดซไม่บอดวนหมไข่นี่นี่เดอดวอันนี้เขาาอิ่นยังเนี่ย น้ำเนมดีแหนมแต่ประกินแหนมเข้าเบื่อ <Take> บ <savior> ้านเราเนมเข้าเบือเจลนี่เน็มพุกเกดเนมคือเท่าไหร่น้องเขาเจลอันนี้เจลเจลบล็อกเจลบล็อกอันนี้เจลน้ำแข็จลบล็อกเน้าห่อเนาะทายหูแล้วเลยเจ้าจังสีขึ้นไปเทิงแห่เนาะขึ้นไปเทิงให้บึงวิวอยู่เทิงเนาะเห็นตัวเมืองดวงเบาบางอ้อมด้วยเนี้แม่นมุมนี่แม่นมุมงห้อยืนนี่แม่นมุมงจะเบาจะซ่าส่วนไหนเขามาถ่ายทีวีอยู่เลย กะจังสิให้เบิงเนาะว่าเป็นบ่หมนี่สนวัดอ่าเนาะหอปาบางเนาะครับอินเฮาเว้าผิดเนาะว่าหอเียหอบางั่นกหอพิธภัณฑ์แต่ว่าหอพิธภัณฑ์างหน้าั่เฮาแนมไปหันพาาเจ้าบ่ให้ถ่ายรูปเนาะข้าไปบ่ให้ถ่ายรูปโอ้บ่ให้ถ่ายวิดีโอบ่ให้ถ่ายรูปเนาะกับหอบางกันถ่ายได้ที่างนอกเนาะแต่ว่าเข้าไปในมนถ่ายบ่ได้เนาะเพราะว่าเพิ่นกหนดว่าบ่ให้ถ่ายเนาะ มีแท้พ่อหายมุมหนอกแี๋ยวพ่อจังสีลงมานีกแดดขึ้นยังหายไายเบิ้งอีกอีก,อกเธอหนึงนี่อยากให้ฮู้ว่าอยู่บ,ดดบอลน,นี่นี่เขาส่วนใจเขามัาพายพีเวดดิ้งนี่จะว่าจะเท้าเขาจะยืนยวางนี่เนาะเ่ากะสีไทยฮูมันจะเสียวม,มาทำนองแบบแง่หนี่แดดเนาะซื้อปีฮูหนึ่งหาพัน,นตามวาเทศอะไรตาวาวตาววาวตาววาวพันเนาะโอ้ดีเนาะฝ่ายโอ้ตัวอักิตเนาะเมนเจ้าหน้อยข้าใยา่คือเราจะให้เบิ้งปีเนาะฮูลักษณะฮูปีมันเป็นจะได้เนาะ กินไปเวิงวิวยุทเถิอีกโอ้ยเนื่อไกินไปนี่ไม่นอาบักเบ่งไปสักกะละเนาะเาไปสักกะละสาผะยุทธ์เนาะกูได้อยากมีสัตา์ลายกูนี่เป็นพอยนกเนาะนี่คือปีหาผันเนาะของคนลาวเนาะปีตัวนี้ตาตาประเทศนี่ก็จะเป็นสาวผัดเถือเถื Ens, да พาสปอร์ตก็เอาไ่ชยางคืปคือก่อสุดกัทไทยเบิ่งอีกปัะนึงเนาะอที่สุดเอาัคืนมาเแล้วเนาะ ขึ้นเบิ้งวิวยูทเถิงอ้อเติมน้ำแดงเติมโคลานเติมโคหนาวิวทึ่งนี่มันเขาไหวพาสการะเนาะนี่คือวิวเมืองหลวงพะาพกเราส่วนนี้นักท่องเที่ยวะรปนไเขากั เ็ย่งนังกันเนาะดีงามนี่ยงามดีดีเขาเนี่ยไปเนาะสีเดินบิดที่เขาลงวัเนาะเดินบิดที่ยหู้นมีคือวิวเมืองหลวงบางเนาะจะนอนเนาะอาจจะยางไปห้เบิ่องอีกเนาะยู่สวนเบืองหัวเบืองนั้น ตอนไทยมันอยู่เบื้องหลังก่อนเนาะเบื <c oughs> <c oughs> <t <t ้องตะเป็นนี่คือตะเป็นออกเนาะสองทางว่าเนี่เบื้องตะเป็นออกมันเบื้องยงปเสามันมาเบื้องตะเป็นออกอยู่นี่เนตะเป็นขึ้นอยู่แต่ตอนตกแรงมันอยู่เบื้องหลังเขาจังเลยเขาสัญญาไปไายเบื้องหลังทางหลังเบื้องหลัง คู้ซีเนาะอ่าตีเขามานางแต่ก่อนเข้ามาคืนนะเนาะฝรั่งยังตามเทศบางคนเข้าเขาใจได้มุสันมีป่ายตัวนะเขากระพากันคือนางเถื่องเนาะมันง่อยมันบบง่ามเนาะมันบบง่ามันเป็นสิ่งที่สิ่งซักชีสเนาะ้เป็นนางง่อยนางเพราะว่าเขากับโบหูเดยเพราะว่าตามเทศเข้าโบเขาจอเลยเห็ุป่ายเนาะป่ายหาถึงเนาะเขากับปฏิบัติล้างจานเขากับปฏิบัติก็อนเหตุบอกปีนบอกึ้นมาอีกนี่ก็คือวิวเนาะ วิวขางรังบอลคนเข้ามามาถ่ายหูบอย่างนเนาะเขาหยางขึ้นมาก็ถ่ายหูบสีเห็นวิวตัวตัวเมืองนเนาะเห็นตัวเมืองหลวงขบานเราเห็นวิวแล้วเฮาสิเขาไปเบิง่งตลาดสว่างอยู่ในอีกเนาะนี่แม่นเฮาขึ้นมาเบิง่งให้เบิง่งให้เอฟซีเบิง่งวิวอยู่ตัวเมืองหลวงขบานอยู่ทีงประทัดผู้ซีเนาะเดี๋ยวเฮาจังสีลงไปไทยอะไรให้เบิ่งอีก พอผาบางขอไปเบืองเกิไก่เลก็พราดสะบังเนาะแต่มาแต่เทึ่งถาดผู้ซีหล่วเขาเขาไปทั่งล้างเาเีเนาะเขาไปเนาะเขาไปพลาดสะบักพ่อผาบางเนาะพอผาบางเลยก็พราดสชวังเนาะแต่ว่าท่านในคนไหว้ทายถูกเนาะเขาไปในไหนไหว้ทายอะไรไปเพียงเนาะมวมไทย นี่น้องเล็กหน่นนนอยมาหาเราเก็บขี้เหย้าเทวนี่แม่หาไปเก็บขีเ้เหย้ามานางยังอยู่นี่โ,นนนโอ้ขอ,อนขออนมจะโมมีทางว่าจะมาขอทาง <c oughs> นี่น้องพอบางเนาะห้อ,อพอบางแล้วก็อันพลาดสว่างเนาะแต่กับที่เป็นอ่าหอผลิตภัณฑ์เก็บเครื่องเก็บของบุหะเน,นี่งเนาะให้ไปเลยเนาะขอไปเลยพอบาง มนี่คน่วนให้่เนี่ยเขามามาถ่ายหูที่นี่ยืนถ่ายหูอยู่นีน่ก็ตานครูเนาะมาถ่ายหู<ป> ก่อนหมอผ่าบางแล้วมาเบิ่งหูปั่นเจ้าซีบิดหมด้วหูปั่นอ่าเจ้าอเนาะท่านอ่านประวัติให้เบิ่งเนาะว่าหูปั่นนี่รอมาจากประเทศรัสเซียตามอ่านนี่เนาะนี่รอมาจากประเทศรัสเซียนี่แมนหูรอเจ้าซีบิดสีซีสว ouais. ่างวุงสีสว่างวงรอมาจากประเทศรัสเซียเนาะส่งมาให้รอปี ข้อซ้อ, 1, อหน,น,นึ่งพันก่อยเจ็ดสิหาจนนักหนักเป็นหาโตนเนาะเดยวกะทรงอาหอดประเทลาเาเป็นปีพันก่อลอยเจ็ดสิบหเราประมาณองหนึ่งปีเนาะหอดประเทลาวเนาะอุป,ปัันกระสีตเนี่ยหนึ่งือใบลานหนึ่งคือใบลานขาหนึ่งคือกรบอกนี่เป็นสีเป็นบอลเกแก่นกนเนาะบนฝันประทับยูนะ ยังมีห้องละคอดจากพลักพักักละโหอไโอโอม่ห้องละคอดลักพละอะไรเนาะหน้าตาสุดยอดเลยนีน้ำซุปนี่โมเมนต์จากงัวนเราจากขวายเนาะเราเอาขวายาสีขวยย้วนี่มาต้มเป็นน้ำซุปกินเป็นยังไงสสตัวสาดแช<ข>่บ่กินง่วนน้ำข้วยอโมเมนต์ง่วนน้ำขว้วได้ไรโมเมนต์ง่วนไรใส่หนอใหม่มีเนอไหม้อะไรก็สีขั้วน้ บมเมนสินหัวเนาะหัวเป็นสินวายสี่เอ็นเอ็นไข่เรียกว่ากระบือเนาะซับกระเสียดเนาะเกิดว่ากระบือเคยกินอีกถ้วยเนี่ยไอ้นี่เียงว่าทรงไซสแสบอีนนีอยู่ไซกับ่มมีเนาะมีแต่อยู่ดวงมาบางแห่งเดียวนี่เนาะคืออันนี้เนาะแสบอีนนีให้กับกินกรแส็บอันนี้ซองเนาะเจ้าสาวกับว่าซองเจ้าบ่าวแมนซองกันบ่ตืิมสินนะเจ้าสาวนี่ก็คือพอห้องก็นั่งกิน จะอยเนาะเาสุถทายตอนเากินหเหเบิ้งเนาะาตุสมันแซ่บกีดีสำใะนนนกินนะมีความ,มามากน้ำกรไรตรงนี้ต้องกินเพน,นอยหนึงที้ใส่เครื่องปรุงเรต้องปรุงน่นเลยพอมอันแซ่บพ,พีกคีนูเนาะนพีกคีนูนวก,ก,กว่า นี่น,นี่เราเห็ดแสบแบบโมตงองห้าค้นยังไรต้องไ้ใส่ผิหนามุสระนัวในใจเนาะนัวเอ้เนาะสีนัว่นาส,นนสีสีควายเนาะามีอันะนับนมีตอนมีตอนนอไม้ํำเนาะ เมหนูคนจะข้าวข้าวีสักเขาว่ามันอยู่ทางผ่านดนค่ะผัก่ิถึงแบบแจกแจกกระปุกกระอองหนุ่ดิ จุดตัดสินคนนี่แกก็พิกนะนอกเนาะ